โอ้ไปค้ำรถเขายังเป็นความได้ โอ้ยโปรเจกต์ทำด้ามยาวยังไม่ได้ทำเลย
ลมไม่แรงเหรอ
มันหักแล้วนะ มันหักแล้วพี่ก็หาอยู่ อันนี้ไม่มี ก็หาอยู่อันนี้ เข้าที่เดิมอีก
อืม
เข้าที่เดิมใช่
โดนสายพัน เกี่ยวสายพานมาด้วย
เดี๋ยวสายพาน มาด้วย โอ้หมดอย่างนี้ เอาตรงนี้ก็ได้ เราไม่ได้เอาบล็อกมานะ ปกติต้องเอาบล็อกไฟฟ้ายิงนะ เราอยากจะใช้บล็อกขันดูนะ โอ้ยฝนเมื่อกี้ยังแดดออกอยู่เลย มันจะไม่สบายเอานะ
เอาตัวตอกนั่นเหรอแม่ได้เอามาเหรอ
จะเข้าสนิม
ฮะ ไม่ได้เอาตัวตอกมาเหรอ
ก็บอกเขาแล้ว
เอา มันมีเม็ดอะไรนะ
ค่อยๆเคาะนะทุกคน Sandto เคยเคาะ หักเลยนะหลอเลยฟันหลอเลย แบบไม่ออกสักทีเคาะปัง มันเหมือนผ่ามะพร้าวตอนเด็กๆเลยนะ
ดังเหมือนผ่ามะพร้าว
ผ่ามะพร้าวตอน มันจะออกจากกำจะดังแบบปลุ้งปลุ้ง มาแล้วออกแล้ว ไปสองแถว
น้ำมันมันเหลือน้อยได้ไง
มาเอาน้ำมันมาเดี๋ยวฝุ่นจะมา เดี๋ยว รีบใส่เดี๋ยวฝนจะ สาดมา
ทางสายพานมันยังได้อยู่ปะเนี่ย เดี๋ยวมาดูสายพานด้วยนะ
ครับ
ไม่ได้จะได้เปลี่ยน ไหนก็ถอดแล้วเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดยังไม่ได้เปลี่ยน น่าจะเปลี่ยนในคันรถเก๋งไปแล้วมั้ง สายพานหน้าเครื่อง
ไม่ถึง
เดี๋ยวนะ
แล้วเหลือหรือเปล่านี้
ของเรามีไหม
มีป่ะอ๋อมีมาเปลี่ยนนั้นเลยจะได้ไม่ต้องไอ้นี่ ไหนๆมันถอดแล้วนี่
ใช่
เสียเวลา เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมันก็ต้องเปลี่ยน
ใช่มันก็ต้องเปลี่ยน <laughs>
เปลี่ยน ยิ่งทำไม่เป็นอยู่ด้วย ขับเป็นอย่างเดียว
อาคาร อย่างงานเข้า
มันขาดแล้วไม่ว่ามันจะปลายลูกลอกปลายหมดเลย มันจะตีลูกลอกทั้งลูกเลย เห็นไหม
ไอ้นี่นะอีกหน่อยวะอีกหน่อยวะ
เออนั่นแหละ
ยังเลยยังเลยรอจนขาดแล้วแบบโอ้โห มันมีกำหนดของมันอยู่แล้วเนาะ
ใช่
ซื้อมา ยังไม่น่าจะยังไม่มีนะ ซื้อมา
ใช่
วิ่งไปขาดนี่ จบเลย มันยังไม่ขาดหรอกแต่ก็เดี๋ยวมันก็ต้อง
มันจะขาดตอนไหนเราไม่รู้อ่ะเดี๋ยวเออ
วันใดวันหนึ่งอ่ะมันก็ต้องเป็น
เหมือนรถสิบล้อเมื่อวานน่ะดิขัด จน น็อตเนิดขาดเขิดหมดเลยอะแล้วพัดลมเนี่ยหมด
อันนั้นน็อตเขาขันไม่แน่นเขาบอกว่า
เขาไปทำอะไรไปเปลี่ยนหม้อเล่เหรอ
เขาเคยเขาเปลี่ยนเองมั้ง
อืม
เขาบอกเขาเคยเปลี่ยนตอนแรกผมถอยแล้วผมบอกว่าโอ้พี่ ทำไม่ได้หรอกพี่หาช่างใหม่เลย รอบที่แล้วผมก็เปลี่ยนไม่ยาก อ่ะไม่ยากเอาไม่ยากก็เอา พอถอดปุ๊บพี่น็อตหายหมด โอ้พี่ทำไม่ได้หรอกพี่หาช่างใหม่ให้ โอ้ช่างก็แค่ซื้อมาใส่ใหม่แค่นั้นเองไม่ยาก
อืมพูดอย่างงี้
โอ้พี่น็อตขาดค่ะบอกพี่หาช่างใหม่แล้วแหละโอ้ยก็แค่เอา สรุป สรุปก็
สรุปมืดเลยอะไปยังไงล่ะ
ทุกทำเราก็เข้าใจอยู่อันสมมติว่าเรารถเสียอยู่ต่างจังหวัดนี้นะเรา คือเขาโทรหาช่างอื่นๆแล้วแต่มันไม่มีใครว่างที่จะมาให้ไง
แล้วจังจังหวะนี้แล้วเลย
ต่างจังหวัดนี่ใช่
ทำไม่ได้หรอก
ก็อยากจะมา
นี่เราก็เข้าใจอยู่แต่ว่า มันก็ยากนะพี่
มันยากหน่อยหนึ่งไง
แต่ว่า
ถ้าเป็นสายพานไปสายก็เหมือนมันเตะกระบะเงี้ยก็เสร็จตั้งนานแล้ว
ถามว่าทำให้ได้ไหมมันก็ได้แหละแต่ว่าเรามีนัดลูกค้าอยู่ที่ร้านนะ
เออ
แต่ว่าโอ้พี่ทำไม่ได้หรอกยากไปแต่พอไปทำ บอกทำไม่ได้เครื่องมือมีครบ เห็นไหม แล้วขาด อุ้ยเราน่าจะใส่กันคายสักหน่อยนะ
อืม
ใส่กันคายสักหน่อย แน่นแล้วแหละ
ใส่ดิ ใส่ถอนใหม่เลย
งั้นแมวมาไป กันไว้อีกสักหนึ่งทีสิเป๊ะเลย อันนี้เราต้องใส่กันคายให้เสียว ขาด คุณพี่หมุนดูโลกๆอย่าง
เราช่างบอกว่ามันไม่โอเคก็คือเปลี่ยน
เนี่ย
ไม่ได้ก็คือไม่ได้ นี่ไม่เป็นหรอก ช่างบอกอันไหนไม่ดีก็
นั่น นั่นแตกแล้วงัดเอียง